มาเร็วลูก คิดถึงไหมครับ มาหาหน่อยครับ มาหาหน่อยเร็ว
ดูความอ้อนของบับค่ะ
โอ้เขาเพิ่งตื่น
โอ้เพิ่งตื่นเหรอ ไหนดูจิ วันนี้หล่อไหมหล่อไหมคะ โอ้โห
โอ้ หล่อมาก
คิดถึงไหมครับ มากคิดถึงเหรอ ก็หนูไม่ตื่นอ่ะ
นี่ นี่ เดี๋ยวเขาวนไปหาเขาวนไปหา
คิดถึงเหรอเนี่ยคิดถึงเหรอ วนกี่รอบแล้วเนี่ย
เต้า
ใครดูมาถึงตรงนี้ทุกคนว่าบับชนไปแล้วกี่ทีคะ
น่ารักอ่ะ